พร้าวอำเภอเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม วันนี้นว่าจะพาทุกคนไปรู้จักกับคาเฟ่ที่เป็นมากกว่าคาเฟ่ธรรมดาครับ ที่นี่มีทั้งโฮมสเตย์จุดพักผ่อนที่ผสมผสานการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และการรักษาสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกันครับ บรรยากาศดีอาหารอร่อย แถมยังมีพี่แอ๋วครับเจ้าของร้านที่น่ารักที่พร้อมจะให้ข้อมูลการท่องเที่ยวเมืองพร้าวอยากรู้ไหมครับว่าจะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นว่าจะพามาที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับและบอกเลยว่าสถานที่ที่จะไปเนี่ยคือคาเฟ่ที่น่ารักสุดๆครับมีชื่อว่าฮามีนาเม็งครับที่นี่ไม่ได้มีแค่คาเฟ่นะครับแต่ยังมีโฮมสเตย์สุดอบอุ่นที่สำคัญแนวคิดที่นี่คือการเป็นตัวอย่างของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่เน้นใช้วัตถุดิบท้องถิ่นส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนและรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันครับ ไปดูบรรยากาศของคาเฟ่แห่งนี้กันครับนี่เขียวชอุ่มครับตอนที่นว่านไปด้านข้างที่เป็นไร่ข้าวโพดกำลังขึ้นสวยมากๆครับให้บรรยากาศให้ความรู้สึกพักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่มจริงๆครับแต่บอกก่อนนะถ้าเมื่อไหร่ที่ข้าวโพดขึ้นเต็มเขียวกว่านี้หรือว่าถ้าเป็นฤดูฝนน่าจะสวยมากๆครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาภาพให้ดูก่อนนี่ และไม่ใช่แค่คาเฟ่บรรยากาศรอบๆจะสวยแค่นั้นนะครับเมนูที่เสิร์ฟเนี่ยใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรในท้องถิ่นนะครับโดยที่เมนูที่เราจะชิมวันนี้มี base เป็นน้ำผึ้งมะนาวครับแต่ท็อปปิ้งเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจมั่งมาเริ่มชิมกันดีกว่าครับเริ่มต้นจากมัทฉะครับ มัทฉะหอมๆได้ความเปรี้ยวอมหวานของน้ำผึ้งมะนาวที่เป็น base สดชื่นมากๆครับอีกแก้วหนึ่งถ้าเกิดว่าใครกำลังง่วงๆเนี่ยอเมริกาโน่ท็อปปิ้งไปเลยครับ รสชาติก็ไม่เบาเหมือนกันครับและสุดท้ายคือชาเย็นครับชื่อธรรมดาแบบนี้แหละแต่พอเติมลงไปสดชื่นมากนะว่านะให้ชาเย็นน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยเป็นเมนูอันดับหนึ่งที่ชิมในวันนี้เลยครับนอกจากเครื่องดื่มแล้วอาหารครับอาหารที่เนี่ยก็เป็นอาหารที่เสิร์ฟง่ายๆแต่ว่ารสชาติต้อง ไม่ธรรมดาครับเริ่มต้นจากส้มตำครับแซ่บถึงใจครับสามารถจะปรับความเผ็ดได้นะว่าอาจจะไม่ได้กินเผ็ดมากครับกินรสชาติกลางๆครับถัดมาเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาครับ ทอดจนกรอบแห้งได้กลิ่นน้ำปลาหอมๆโอ้โหเมนูนี้10เต็ม10ครับมาต้องสั่งครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูง่ายๆครับข้าวผัดไข่ดาวครับไข่เนี่ยเป็นไข่ชุมชนนะครับ free range egg ของจริงนะครับผมแล้วก็ใช้ข้าวครับที่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อของอำเภอพร้าวผัดหอมๆแห้งๆท็อปปิ้งกับไข่ดาวโอ้โหทุกคนอารมณ์ฝีมือแม่ครับมาต้องสั่งนะครับรสชาติประทับใจมากนอกจากอาหารแล้วอย่างที่เกริ่นไว้ครับที่นี่มีโฮมสเตย์ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูครับเป็นโฮมสเตย์ที่ตกแต่งแบบเรียบง่ายครับแต่อุปกรณ์ในห้องเนี่ยครบครันนะครับห้องพักสะอาดสะอ้านที่สำคัญแอร์เย็นเฉียบครับทุกคน <laughs> จุดนี้เหมาะมากสำหรับการพักแบบโฮมสเตย์นะครับเพราะว่าเป็นจุดที่สามารถจะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเมืองพร้าวได้ครบแบบครบจริงๆอะครับผมนอกจากความพิเศษของโฮมสเตย์อาหารและเครื่องดื่มแล้วอีกหนึ่งอย่างที่เป็นความพิเศษก็คือมีพี่แอลครับพี่แอลมาเป็นแอดมินเที่ยวพร้าวนะครับพร้อมทั้งยังมีตำแหน่งเป็นประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนฮักป๊าวด้วยครับที่อยากจะให้แวะที่ฮามีนาเม็งก็เพราะมีพี่แอลนี่แหละครับทุกคนพี่แอลเป็นคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลเรื่องการท่องเที่ยวเมืองพร้าวได้แบบครบแบบครบจริงๆอะครับแอดมินเพจเที่ยวพร้าวทั้งทีอยากรู้อยากไปที่ไหนอยากได้ข้อมูลอะไรครบสุดๆครับและจุดเนี้ยจุดที่ฮามีนาเม็งอยู่เนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปยังน้ำตกบัวตอง ถ้ำเชียงดาวตรงฝั่งพร้าว หรือจุดชมวิวม่อนล้านได้อย่างสะดวกครับใครชอบการท่องเที่ยวที่แบบลุยๆ แต่อยากพักสบายๆเนี่ยแวะมาที่ฮามีนาเม็งได้เลยครับ รับรองจะได้สัมผัสทั้งธรรมชาติวิถีชีวิตความเรียบง่ายที่จะทำให้คุณหลงรักพร้าวได้ง่าย ๆ เลยครับ เอาละครับพร้าวมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย ถ้ามีโอกาสจะเก็บความประทับใจมาฝากทุกคนอีกแน่นอนครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ